ผมเพียงแต่จะบอกกับคุณทักษิณว่าคิดถูกแล้วครับ ที่ตัดสินใจ กลับมาประเทศไทย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมไม่มีความโกรธเคืองชิงชังกันเป็นการส่วนตัว เพียงแต่ผมและพี่น้องประชาชนกปปสในคราวนั้นเห็นว่าคุณทักษิณใช้อำนาจ โดยไม่ชอบ ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็มีการทุจริตคอร์รัปชัน เราจึงได้ออกมาต่อต้านทำหน้าที่ของประชาชน การที่พวกผมกปปสออกมาเดินกระบวน ต่อต้านระบอบทักษิณเนี่ยเพราะเห็นว่าระบอบทักษิณ ไม่เคารพ ระบอบประชาธิปไตยหรือไม่เคารพหลักการที่แท้จริงของระบอบประชาธิปไตยไม่มีอะไรเรื่องส่วนตัวนะครับก็วันนี้บังเอิญว่า มันมาศาลเดียวกันก็เลยพูดให้จบสักคราวเดียว
ถ้ามีโอกาสได้เจอในศาลนะครับ คุณสุเทพอยากพูดอะไรหรือว่าอยากบอกอะไรกับคุณทัก
คงคงไม่เจอเพราะว่าเขาคงเขาคงแยกห้องอะนะคนละห้องคนละกรณี แต่ว่าถึงไม่เจอก็ผมก็ถือโอกาสเนี้ยบอกกับคุณทักษิณว่า คุณทักษิณคิดถูกละ ที่ เคารพ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วก็เคารพกระบวนการยุติธรรมนะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขหรอกมีเงินเป็นแสนล้านเป็นล้านล้านก็ไม่มีความสุขหรอกผมเข้าใจ
อ๋อ ค่ะคุณสุเทพคะบางกระแสก็จับตามองว่าจริงๆคุณทักษิณอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแต่เชื่อมั่นในขั้วอำนาจที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในมือของตัวเองเลยกลับมาในช่วงนี้คุณสุเทพเห็นยังไงกับเรื่องนี้
เราในสถานการณ์ของประเทศในขณะนี้เนี่ย ผมว่าเราทุกฝ่ายพยายามมอง โลกในแง่ดีหน่อยนะมองสถานการณ์ ตามความเป็นจริง ส่วนความเป็นจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นหน้าที่พวกเราคนไทยที่ต้องแก้ไขกันต่อไป วันนี้ผมก็มองในแง่ดีว่าคุณทักษิณหลังจากที่หนีคดีไปเกือบยี่สิบปีแล้วก็ตัดสินใจว่ากลับบ้านดีกว่าผมก็บอกว่าคุณทักษิณคิดถูก ผมไม่มีข้อสงสัยว่าคุณทักษิณมาด้วยเหตุผลพิเศษอะไร นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทักษิณมาแล้ว ระบอบทักษิณฟื้นชีพขึ้นมาอีก ก็คงจะมีประชาชนที่ออกมาทำหน้าที่เหมือนที่พวกผมทำเมื่อคราวที่แล้ว ไม่กลัวครับ เรื่องของประเทศไทยนี่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนทุกฝ่ายแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวเกรงอะไรทั้งนั้น เรามีหน้าที่ที่จะสามัคคีกันต่อสู้เพื่อประเทศเราอยู่รอดให้ระบบของเราอยู่ได้
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ